ข้อดีของการอยู่คอนโดนะครับ มีการวางของที่ไม่ใช้แล้วไว้ให้นะครับ ใครจะเอาก็เอาได้นะเนี่ย วางไว้อย่างนี้คือเอาได้เลยนะครับ เป็นตู้เย็นนะฮะ สองประตูนะ สองประตูนะฮะ สองประตูเลย แบบนี้เลย โอ้โห สุดยอด ถือว่าถ้ายังใช้ได้ก็ช่วยให้คนที่มีตู้เย็นนะ ได้มีน้ำเย็นกินกันนะ นี่ค่าไฟคอนโดก็ค่าไฟรัฐนะครับ จ่ายเท่ารัฐนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะ ตามมิเตอร์เลย นี่ ไอ้ยะ สุดยอด บางทีเคยมีตู้อะไรเขาก็วางทิ้งไว้นะฮะ แต่ละชั้นก็จะมีช่องที่ทิ้งขยะนะครับ เขาจะวางไว้แถววันเนี้ย ไอ้ของที่เขาเหลือใช้ เขาไม่ใช้แล้วก็มาวาง ใครจะเก็บไปก็ได้นะเนี่ยเหมือนอันเนี้ยที่วาง ไอ้ที่รีดผ้านะฮะ เขาวางไว้เนี้ยมีอยู่ 7 ชั้นนะฮะ นี่แหละ ก็ดีกับการอยู่คอนโดนะฮะ ชั้นนี้ก็มีแต่หัวพัดลมนะฮะ ชั้นนี้มีกาน้ำร้อนนะฮะ นี่ กระถางต้นไม้ก็มี วะ ชั้นนี้มีแค่หมอนรองคอนะฮะ ซึ่งบางครั้งผมก็เจอเครื่องออกกำลังกายก็มีโต๊ะก็มีสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ก็คือแบบคนย้ายออกแล้วก็ขี้เกียจเอาไปก็เลยเอามาวางไว้เผื่อใครจะเอาไปใช้นะฮะ ซึ่งขยะก็จะทิ้งตามท่อเนี่ยฮะ แต่ของเหลือใช้ที่ยังใช้ได้ก็ตั้งไว้เผื่อใครเอานะฮะ นี่คือการอยู่คอนโด